คุณสมควรในการให้โอกาสกับเขาอีกครั้งไหม จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กัน ซึ่งต้องบอกเลยค่ะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบจากไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะว่า คุณควรให้โอกาสกับคนคนนี้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้นะ มันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ใบแรกเลยนะคะ ว้าว 6 ไม้เท้า มันมีคนเก่าของคุณมีการกลับมาขอโอกาสค่ะ เขารู้สึกนึกถึงคุณ เขารู้สึกผูกพันกับคุณ แต่ใจของคุณเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ สองดาบเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกในเรื่องของการนึกถึงสิ่งเก่าๆที่เขาเคยทำกับคุณ แต่ในอีกมุมหนึ่งคุณก็ยังมีความรู้สึกต่อคนคนนี้อยู่ แต่รอบเนี้ยที่เขาเข้ามาหรือกลับมาในรอบเนี้ยหมอรู้สึกว่าเขาจะอยากจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์อีกครั้ง และ The Devil เนี่ยเขารู้สึกว่าผูกพันกับคุณน่ะ นะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่เลยแล้วกันว่า คุณควรจะให้โอกาสคนคนนี้อีกดีไหมอ่ะ คุณยังรักเขาอยู่อ่ะ ใจของคุณมันยังรักคนคนนี้อยู่ แต่ คุณจะต้องมีเงื่อนไขบางอย่างในสิ่งที่คุณไม่โอเคนะ คือแต่ก่อนคุณอาจจะยอมเขามากๆ คุณอาจจะทุ่มเท คุณอาจจะตามใจเขามากๆ จนเขามองข้ามความรู้สึกของคุณ ในการที่เขาจะกลับมา จำไว้นะคะ การที่จะเลือกใครให้กลับมาในชีวิตของเรา หรือเลือกใครให้อยู่ในชีวิตของเราอ่ะ จงเลือกที่ว่าเขาคนนั้นจะเข้ามาแล้วอยู่เพื่อเป็นความสุขของเรา หรือเขาอยู่เพื่อเป็นความทุกข์ของเรา ถ้าเขาอยู่แล้วไม่ได้ทำให้เรามีความสุข อยู่แล้วทำให้เกิดความ toxic ในชีวิตของเรา ไม่ต้องอยู่นะคะ ไม่ต้องเอาเขากลับมา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มกลับมาโอเคขึ้น คุณกลับมามีชีวิตของคุณแล้ว คุณไม่ได้เศร้าเหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น เนี่ย The Strength คือการบ่งบอกว่าคุณเข้มแข็งกว่าแต่ก่อนนะ ดังนั้นในการที่คุณจะเอาเขากลับมา คุณต้องดูให้ดีว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม และสิ่งที่มันเคยเป็น topic หรือเป็นเรื่องที่แบบทำให้คุณและเขาต้องห่าง หรือเลิกกันไปในครั้งนั้น เขาสามารถปรับได้ไหม ถ้าปรับไม่ได้ และยังเป็นนิสัยแบบเดิมๆ ทุกอย่างเหมือนเดิม มันทุกข์ เอาความทุกข์กลับมาทำไมอะคะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ถามว่ามันมีโอกาสในการที่จะกลับมาขอคืนดีกันได้ไหม มีโอกาสสูงมากเลยล่ะนะคะ แล้วเขาอาจจะยอมคุณในหลายๆอย่าง แล้วเขาจะยอมเปลี่ยนนิสัยทุกอย่างของเขาได้จริงๆหรอ เพื่อคุณเขายอมทำในหลายๆอย่างได้แต่ช้าแต่นะ ไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วยมันคือการขอโอกาสเขาก็จะมีการทำดีในช่วงระยะเวลาหนึ่งขอให้คุณเตรียมเผื่อใจในนิสัยเดิมๆของเขานิดนึงนะมันอาจจะดีได้บางจุดค่ะแต่มันอาจจะไม่ได้ดีได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าเขาสำนึกผิดไหมสำนึกผิดนะคะแต่นิสัยเดิมๆสิ่งเดิมๆของเขาเนี่ยมันยังเหมือนยังเป็นอะไรที่คุณยังรู้สึกไม่มั่นใจเขาต้องสร้างความมั่นใจให้กับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นก็เผื่อใจไว้บ้างว่า ในความที่เป็นเขาเนี่ยเราเผื่อใจในการเสียใจแต่เราก็ต้องสามารถที่จะถ้าเราคิดจะให้อภัยจริงๆเราก็ต้องกล้าในการเดินหน้าเช่นเดียวกันให้เขาพิสูจน์ตัวเองจนกว่าคุณเนี่ยจะมั่นใจเพราะในครั้งนี้อย่าลืมนะคะคุณกลับมารักตัวเองได้แล้วอ่ะคุณจะให้ใครกลับมามีอิทธิพลหรือการกลับมาให้ใคร เข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งอ่ะคนนั้นต้องสร้างความสุขค่ะถ้ามาเพื่อสร้างความทุกข์ให้คุณ ไม่จำเป็นอีกต่อไปอ่ะหมอรู้สึกว่าตัวคุณสตรองขึ้นมากแล้วอ่ะคุณเติบโต ในความรู้สึกขึ้นมากแล้วคุณรักตัวเองขึ้นมากแล้วอ่ะในการที่คุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะคุณต้องการความสุขค่ะคุณไม่ได้เหมาะกับความทุกข์และคนที่จะคู่ควรในการอยู่กับคุณเท่านั้นเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอันนี้คือพลังงานรวมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในการที่ใครจะเข้ามาเงื่อนไขเดียวคือความสุขของคุณ ใครเป็นจุด toxic ใครเป็นความทุกข์ของคุณไม่จำเป็นในชีวิตของคุณค่ะคุณสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่ เล่าและหมอแนะนำเพิ่มเติมค่ะ